อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ับ
อ่ะแนะนำตัวก่อนมาจากเรื่องอะไรก่อน
พวกเรามาจากชอกะเชคู่กันนะครับ A Boss and a Babe
คู่กันนะครับ A Boss and a Babe นะครับ
ครับผม
ครับ
ผมฟอสนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นบอสกันนะครับ
ครับผมบุ๊กนะครับในเรื่องรับบทเป็นเชครับ
เออ
ผมโอมครับในเรื่องรับบทเป็นโซ่ครับผม
ผมฟุกครับในเรื่องรับบทเป็นทีครับ
ครับ
เอออ่ะเดินทางมาถึงวันศุกร์นี้ก็คือ EP
สี่ครับ
สี่
สี่
ผม
ครับผม
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา feedback เป็นยังไงบ้างมันเดินเรื่องเร็วมากเลยนะ
ใช่ครับ
อ่า
เดินเรื่องเร็วมากแล้วก็สนุกมากนะครับ
ครับ
อืม
ผมไปส่องทวิตเตอร์มานะครับ มีแต่คนบอกว่า โอ้โห เป็นซีรีส์ที่ช็อต feel ไม่ไหว
อืม
อืม
ใช่
comedy เพราะซีรีส์เราเป็น
comedy
comedy ครับก็ ไปอ่านคอมเมนต์ในทวิตเตอร์มาแฟนคลับก็ชอบครับน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม
feel good อะไรอย่างงี้ดูก่อนนอน
อืมจริงๆรู้สึกว่ามันเดินเรื่องเร็วมะ นี่แค่23 EP ก็ไปบ้านนอกแล้วนะ
สำหรับผมก็ถือว่าก็ไวนะครับไวไวไวเลยแหละ
ก็ ไวครับไวไวไว
แต่ผมว่าอย่าเพิ่งเชื่อสิ่งที่เห็นดีกว่า
อ๋อนี่อ่ะ
ใช่เพราะว่า
ผมว่า
EP หลังๆก็มีอะไรเยอะมากๆครับ
ใช่ครับ
เออไม่เพราะว่าพี่จะถามต่อไปว่าอีกประมาณ8 EP ใช่ไหมหรือประมาณ
8 EP
8 EP
มันทั้งหมดทั้งหมดมีกี่ 12
12
12 ครับ
12 ครับ
อ๋อ
พี่เลยถามว่า8 EP มันจะเหลืออะไรใช่ไหมเพราะว่ามันก็จูบกันแล้วไปบ้านนอกกันแล้วไปเยี่ยมบ้านกันแล้วมันจะมีอะไรให้ลุ้นอีก
เฮ้ยทำไมคู่นี้เร็วจังอะ
ก็ใช่ไงจูบตั้งแต่
จริงเหรอ
EP 2เลย
ครับ
มีอีกเยอะแน่นอนครับรับรองครับแต่ว่าไม่ spoil แล้วกันฮะ
อ่าฉลาดตอบ
เออ
ไม่ spoil ไม่ spoil ไม่
เออเอาคู่เราก่อนเป็นยังไงบ้างกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งตอนถ่ายทำมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจครับที่ ได้เล่นกับบุ๊กปีนี้ตั้ง 3 เรื่อง
อืม
ชอกาเชคู่กัน
อืม
A Boss and a Babe Our Sky 2 แล้วก็ Only Friends นะครับ ก็
อืม
รู้สึกดีใจที่ได้เจอบุ๊ก
อืม
ทุกเรื่องนะครับผมทั้งปีครับ
ทั้งปีครับทั้งปี
ดีใจใช่ป่ะแบบมีไหมแบบโอ้โหเจอกันอีกแล้วเออ
น้ำเสียงเราดูน้ำเสียงเราดูดีใจ
ดีใจครับดีใจจริงๆครับ เพราะว่ามันก็ต้องเป็นฟอสบุ๊กมันจะเป็นฟอสได้ยังไงอ่ะ
อืม
อ่
ถูกไหม
เออ
า
ใช่
เออ
บุ๊กอะครับ
ก็ ดีใจครับแล้วก็แบบว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้รับแบบว่า
บทบาทใหม่ๆ
บทบาทใหม่ๆครับเพราะว่าอย่างปีเนี้ยก็มี สามเรื่องแต่ว่าถ้านับจริงๆก็คือสองเรื่องหลักอะครับ
ครับผม
สองเรื่องใหญ่ๆเออก็มีชอกะเชคู่กัน Our Sky ก็เป็นภาคต่อ
อ่า
ของชอกะเชใช่ไหมครับแล้วก็มี Only Friends นี่ก็ character ก็จะอีก character หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
น่าดูน่าดู
ครับ
อ่ะแล้วเราสองคน
ครับผม
อ่ะโอมอีกเราเปลี่ยนคู่อีกแล้ว
ครับ
เออใช่ไหมไม่ใช่เราฟุกเราเปลี่ยนคู่อีกแล้ว
ครับ อะไรนะครับ
เราเปลี่ยนคู่อีกแล้ว
อ๋อครับ
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง ดูแลน้องเขายังไงบ้าง
โอ้โห ผมว่าแทบไม่ต้องดูแลเลยด้วยซ้ำคือโอมเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว
กันนะ
ใช่น่ารักครับน่ารัก
เราก็อาจจะ ใช่ใช่
ฟุกกับโอมน่ารักมาก
ใช่ใช่คือฟอร์ดบุ๊กน่ารักจริงๆนะ
ๆเออ
อันนี้ผม
อันนี้ก็คืออวยกันเองแล้ว
ถ้าเขาไม่อยู่เราจะบอกเขาว่าอะไรอ่ะถ้าฟอร์บุ๊กไม่อยู่อ่ะ
จะบอกว่า
ฟุกว่าไง
จะบอกว่าอะไรครับ
ถ้าเขาไม่อยู่ตรงนี้อะ
ก็คือเมื่อกี้เราอวยกันเองบอกว่า
เออว่าเออแต่ถ้า
อ๋อ
เขาอยู่ตรงนี้เออ
เขาไม่อยู่อ่ะเราก็พูดความจริงได้เลย
เอ้ยแต่ผมพูดจริงๆผมรู้สึกว่าผมชอบเวลาเขาอยู่ด้วยกันผมรู้สึกว่ามัน
อืม
คือความขัดแย้งที่ลงตัวมันไม่รู้
มันทรหดดี
ความขัดแย้งความขัดแย้ง
อันนี้คือยังไงมันเป็นคำชมเนอะ
มันคือคำชมครับที่ผมรู้สึกว่า คนหนึงก็สมมติคนหนึงคือขั้วแบบขั้วบวกอีกคนหนึงคือขั้วลบอะไรอย่างเงี้ย
ใครบวกอ่ะ
อืม
ครับ
ใครบวก
บวกทั้งหมดนี่แหละครับ
อ่ะพูดถึงคู่เราก่อน
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคโอเคโอเค
เออ ฟุกกับโอมเป็นยังไงบ้างในเรื่องนี้
อ่ะครับ ดีดีครับสนุกมากครับ
คือเจอกันครั้งแรกปะ
ครั้งแรกครั้งแรกอ่ะโอมตอบก็ได้โทษที
อืม
ครั้งแรกครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่นซีรีส์ด้วยครับ
อืม
ก็เป็นอะไรที่ไม่เคยลองทำมาก่อนนะฮะแล้วก็ รู้สึกโชคดีที่ได้เล่นกับพี่ฟุกครับ
อืม
ก็
เขา
อ่ะ
ฝากน้องด้วยนะครับ
ประสบการณ์เยอะเลยนะ
<laughs> ตอบดีครับ
เขา
เราดูสิ
อืม อืม
เออเขาเออเออ
ส่งแล้วมึงใส่กัน มึงฉีดยากัน
อ่ะขออีกรอบนึงอะไรนะ
เออ
อะไรนะ
เขาว่าเขาอะไรนะ
บอกว่าพี่ฟุกเขาก็ประสบการณ์เยอะเขา
อ่า
เขา
สอน
ประสบการณ์
มีถ่ายทอดประสบการณ์อะไรให้เราบ้าง
เราเออ
อ๋อประสบการณ์เขาก็เยอะจริงครับผมตามอายุอะนะฮะ
กูแก่แหละกูแก่เว้ยกูแก่
เออเออ
แล้วก็ประสบการณ์เยอะ
อืม
แบบสอนเราในหลายๆเรื่องครับผมไม่ว่าการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกทริคเสมอว่าทำยังไง
ใช่
บทประมาณนี้เล่นยังไงพูดยังไงอะไรอย่างงี้คิดประมาณไหน
อืม
อืม
อ่ะ
แล้ว
ก็ดีแค่นั้นแหละครับ
โอ้โห
เราเล่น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 
เฮ้ยเขาไม่ช่วยดูแลน้องเลยเหรอเออ
เราเล่นด้วยดูช่วยดูเป็นห่วงเสมอ
กูช่วยมึงแทบตายกูพยายามปลุกปั้นแทบตาย
เออ
อ่ะเด็กสร้าง
เด็กสร้างนี่คือเด็กสร้าง
สร้างปัญหา
เออ
เอาปัญหาให้ผมเลยครับปวดหัวมาก
เออเออ
มาเราก็ช่วยไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานช่วยเรื่องอื่นด้วยแบบเออว่าแบบวางตัวยังไงอะไรเงี้ยพี่ฟลุกจะคอยบอกเสมอ
อ่า อืมอืม แต่ผมว่ามันไม่ใช่ผมช่วยน้องแหละน้องก็ช่วยผมด้วยอะไรเงี้ยในเรื่องของแบบการเล่นเป็น
อืม
partner กันอะไรเงี้ยครับใช่ต่างคนต่างช่วยกันในมุมมองที่เราไม่เคยมีมากกว่า
อ่า ครับผม
อืมแล้วอย่างพวกเราเรียกว่าเป็นเคมีสาธารณะได้ไหม
อืม
อะไรนะครับ
เคมีสาธารณะ
ผมคิดว่าในฐานะนักแสดงอ่ะผมสามารถเล่นกับใครก็ได้แต่ขอแค่แบบ
อืม
อีกคนนึงเต็มที่เราก็เต็มที่กับเขาอะไรเงี้ยครับผมว่าถ้าเปิดใจให้กันว่าไม่ว่าเล่นกับใครก็สามารถเล่นได้ครับใช่แต่ถ้าจะเป็นบทโซ่เนี่ยต้องอาจต้องเป็นโอมเท่านั้น
อืม
อื
อ่า
อืม
ทำไมครับทำไมครับ
ม
ทำไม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 
ทำไมครับ
คือผมรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ตั้งแต่ตอนวันแรกที่ cast
อ่า
เพราะตอนนั้นมันมี cast หลายคนมากคือหลายคนก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่า แค่รู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะเราอ่ะอ่านบทมาแล้วเรารู้สึกว่า โซ่ที่เราจินตนาการไว้อะมันจะเป็นแบบนึงที่เราตั้งไว้ในความคิดเรา แล้วหลังจากที่เราได้เจอโอมเนี่ย เรารู้สึกเลยว่า
แล้วเป็นแบบที่คิดไหม
เฮ้ยผมว่าตรงนะ
อ่
เออ
คือผมอาจจะเป็นคนมองคนออก
า
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าช่วงแรกมันอาจจะเก่งแหละแต่ว่าพอเล่นไปผมรู้สึกว่าเออมันมีความ
ครับผม
character โซ่เนี่ยในตัวมันเยอะมากๆอะไรเงี้ย
ครับผม
อืม
หลังไมค์หลังไมค์หลังไมค์
อืม
คือ ตอนวัน cast อะครับบุ๊กก็ไปด้วยใช่
อืม อืม
ก็ไปเจอโอมครั้งแรกเหมือนกันนี่ก็นั่งดูตอนที่โอม cast กับฟุกอะครับ
อืม
เออพอ cast เสร็จใช่ไหมฮะ
อืม
โอมก็มาเอ้ยฟุกก็มาพูดกับโอมว่าเฮ้ยน้องคนนี้โอเคเลยนะแบบ
อืม
อืม
เวลาเล่นแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกแบบ
อืมอืม
ในตามันมีอะไรอะไรเงี้ยเออบุ๊กตอนบุ๊กมองอ่ะที่มอนิเตอร์บุ๊กก็เฮ้ย
อืมอืม อืมอืม
เออน้องคนนี้มันน่ารักอะไรเงี้ยเออใช่
ใช่เหมือนในตาเขาจะมีแบบ
ก็พูดเกินไป
แต่ตอนเนี้ยไม่น่ารักแล้ว
ไม่คือตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยไม่น่ารักแล้ว
นั่งกดน้องอยู่เนี่ยอย่าลอยนะดูน้องก็นั่งตัวเก่งว่ายังไงดีวะ
เดี๋ยวนี้กากกันมากเลย
พี่ไปฉีดยามา
เออ
เดี๋ยวนี้กากกันมาก
เออ
ใช่แต่ในตามันเขาดูมีอะไรจริงๆแบบมันแค้นอะไรก็ไม่รู้เรามองเรา
อืม เนย
อ่า
พูดเล่นพูดเล่น
เออจริงๆการทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างทั้งหมดเนี่ยเพราะมันต้องเจอกันทั้งเรื่อง
สนุกครับ
โอ้โห
สนุก
ผมว่า มันเหนือกว่าความสนุกอ่ะมันคือความปั่นป่วน
อืม
ครับผม
ใช่
ที่ผมสงสารพี่นิวมากๆถ้า
อ่า
ใช่
ผมพูดจริงๆคือแบบ อ่ะเล่าดิเป็นยังไง
คือในกองอะครับในกองจะมีพี่ไม้ใช่มีพี่หยาดด้วย
อืม
อืม
มีพี่เลโออีก
โอ้โห
ใช่มีน้องจาว่า
ตัวเต็งหมดเลยใช่ตัว
ครับ
ใช่
ตึงหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับแบบว่าในกองอะครับสมมติคิวเราว่างตรงกันนะครับ
อืม
ก็จะแบบโอ้โหทุกคนก็มารวมกันก็คือปั่นป่วนมากอะครับ
ใช่
อันนี้คือเพิ่งได้ร่วมงานกับพี่นิวหมดเลยป่ะ
ครับใช่
ใช่ใช่
ครับครับครั้งแรก
พี่นิวเป็นยังไงบ้าง
ดีมาก
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวแค่ตรงนี้ตรงแพ้
โอเคเชื่อมาแล้วเออ
เราอยู่เป็นแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างพี่นิวเขาเป็นคนที่แบบจริงจัง
เขาเป็นคนน่ารักใจดีแล้ว
อ่ะ
อืม
เออ
ก็ไม่เคยดุถามอะไรไปก็มีคำตอบให้เสมอ
ใจดีนะ
เนาะ
ไม่เคย
จริงเหรอ
เออ
ระแวงใช่ครับ
ไม่มีเสียงหลัง
อืม
เฮ้ยแต่หลายคนนะก็บอกว่าพี่นิวดุพี่นิว
มา
เออเออเออ
แบบ
อืม
เคร่งเครียดอะไรเงี้ยเออใช่แต่ว่า
อ่าใช่
เจอพี่นิวเหมือนคนละ part เลยอ่ะเออ
อืม
ใช่เจอตัวจริงหรือเปล่า
เจอจ้านน่ะดิ
ร่างอวตารเหรอ
ใช่
เชื่อ
เออ
ไม่มีร่างอวตาร
ไม่รู้นิวเดียวกันหรือเปล่าที่เราเข้ามา
อืม นี่เราหมายถึงนิวเดียวกันป่ะครับนิวไหนฮะ
เออ
มีแต่คนพูดแบบนี้แต่ว่าก็ไม่เคยเจอก็เลยตอบ
อืม
แปล
อืม
ไม่ได้
ว่าอยู่ในกองนิวไม่ได้อุเลย
ไม่ดุเลย
ใช่ไม่ดู
ไม่มี
ครับผม
ไม่ดูพี่นิวก
ไม่มี
เออ
ลายแบบน่ารักมากแล้วก็เล่น
มีการบอกเขาไหมว่าพี่นิวไม่เห็นเหมือนที่เขาลือกันเลย
ก็งงเหมือนกันก็ได้ยินมาแต่ว่าก็ที่เจอก็ไม่ใช่
บอกเออใช่
อ่าแสดงว่าได้ยินเหมือนที่พี่ได้ยินมา
ก็ได้ยินมาแต่ว่า
แสดงว่านิวคนเดียวกันแล้ว
ก็ได้ยินมาว่าเออ
นิว
พี่นิวจะค่อนข้างดุ
จริงจังเออใช่
อะไรอย่างนั้นแต่ว่า
เออ
พอไปเจอก็ไม่เห็นดุเลยก็น่ารักแล้วก็เออ
เออ
อืม
ถามอะไรก็มีคำตอบ
เออ
ใช่
เออ
เรางงก็มีคำเรางงก็หาคำตอบมาให้
อย่าง อ่า
อ่าใช่
ใช่
เราหาเหตุผลไม่ได้เขาก็หาเหตุผลอธิบายเหตุการณ์นั้นๆให้เราได้
อืม
ใช่ครับ
ก็คือมีคำตอบให้เสมอ
ใช่
แต่เขาบอก
ครับ
พวกเธอป่วนกองมากเลย
เหรอ
อันนี้ใครบอกครับ
ใครบอกครับ
อือหือ ต้องเรียกคนชั้น30ลงมาให้หมดนะ
โอ้โห
แต่ต้องบอกอย่างนี้นะว่าตอนที่เราป่วนอ่ะเราก็อาจจะป่วนจริงๆตอนที่
อ้าวสรุปปวดจริงเออ
ก็ป่วนจริงๆครับยอมรับแบบแมนๆเลยว่าโอเคโอ๊คมันจะป่วนเยอะสุด
อ๋อกลัวงัดหลักฐานแล้วนะ
ครับผม
ครับ
กลัวงัดหลักฐานก็เลยยอมรับดีกว่า
ยอมรับดีกว่าว่าโอ๊คอาจจะป่วนสุดแต่เรารู้สึกว่าไม่เป็นไรน้องใหม่
อืม
ให้มันซ่าไปก่อนตอนเนี้ย
อ่า
อนาคตอ่ะมันซ่ายาก
เพราะแรกๆเราก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ครับเราก็เป็นอย่างนั้นเพราะน้องใหม่ไงไม่ค่อยมีคนกล้าดุแต่ว่าพอ
เออ
part ทำงานเราก็แบบ
เอาเต็มที
จริงจัง
ป่ว่น
ใคร
ป่วน
อืม
คือในบรรดาสี่คนโอมปวดสุดเหรอ
ผมว่าพูดเล่นผมพูดเล่น
ไม่
มันพูดเล่น
โอมน่ารัก
ใครแสบสุดใครแสบสุดเราเชื่อฟอสอะฟอสใครแสบสุด
อืม
แล้วถึงฟอส
มันก็ ไม่ได้มี
เออไอ้นี่แหละแสบสุดไอ้นี่แหละ
เออใช่
ไม่ได้ ผมเหรอ
เอาเอา
เดี๋ยวนะ
ผมก็ไม่ได้แบบ
อืม
แสบอะไรนะผมก็แค่ เป็นผู้ชมที่ดีอะไรเงี้ยคือผมอาจจะชอบดูคนอื่นเขาเล่นกันอะไรเงี้ยคือบุ๊กกับบุ๊กเนี่ยในกองเขาจะชอบหยอกกันอะไรเงี้ยผมก็ชอบนั่งดูมันทะเลาะกันอีกแล้วทะเลาะกันแบบมันเถียงกันแบบ
อืมอืม
เออเออเออ
โต้วาทีกันเฉยๆไม่ได้แบบทะเลาะกันจริงจังนะแค่แบบชอบเถียงกันอะไรเงี้ยผมก็ดูเพลินดีจังอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ใช่ฮะ
ตอนถ่ายเราสนุกมากครับแบบว่า
ใช่
เหมือนอยากไปกองแบบทุกวันเลยเออแบบมันเหมือนไปเจอเพื่อนกันมากกว่าด้วยความที่แบบเออรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้องเล็กมีพี่ไม้อะไรเงี้ย
ใช่ อืม
<laughs> ไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะครับ
พี่อันนี้เอามาฟาดคนได้ปะอันเนี้ย
เราเล่นเราเล่นเรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกัน
อ๋อเราเล่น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 
พี่ว่ามันได้แล้วล่ะ
ชอบ
เออได้
ชอบอ่ะชอบ
มันอยู่เป็นแล้วว่า
เออ
ชอบชอบ
มันโดนหล่อหลอมมาแล้ว
เขาเรียกว่ากากัน
เออ
วันแรกที่เจอวันแรกที่เจอยังไงนะโอม
โต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อ่า
เออ
สวัสดีครับพี่บอส
ตอนนี้อะ
แล้ววันเนี้ย
อ้าวเฮ้ย
เราต้อง replay ภาพเมื่อกี้อะ
วันนี้คืออะไรไหมครับปกติเรียกพี่ฟุกสวัสดีครับพี่ฟุกปกติฟุกฟุกนี่ฟุกฟุก
อ่า
เออ
นู่นนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าคนมันคุ้นเคย
ไม่เขาสนิทใจกับคุณแล้วไง
เออใช่ไหมฟุก
เออ
เราเล่นเราเล่น
<laughs> อันนี้โคตรสนิทเลย
เราเล่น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 
เด็กมันกากันเด็กมันกากัน
เออ อะไรให้โอมเลือกถ้าให้สามคนนี้ เขาเป็นรุ่นพี่กันมาก่อนถ้าให้เลือกเป็นตัวอย่างในการแสดงหรือการใช้ชีวิตเราจะเลือกใคร
โหยากเลยอะสงสารน้องเลย
สามคนมันต้องเลือกได้ดิเราคุกคลีมา
อ๋อ
สงสารน้อง
เออ
สามคนนี้ใช่ไหมครับ
ลองเลือกมาเลยไม่ต้องอายหรอก
ใช่
เลือกใครดี
อุ้ย
เอาแบบ
ฉันถามเธอเธอเลือกใคร
เอาเรื่องอะไรฮะ
เอาเอาเรื่องการใช้ชีวิต
แม่
การ
ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตเหรอเอาขอพี่ฟอสกันแล้วกันเรื่องการใช้ชีวิตเพราะว่ารู้สึกว่าพี่ฟอสเนี่ยเป็นคนแบบ
อ่า
balance ชีวิตได้ดี
เออ
เออแบบเห็น
แล้วกูร้านไม่ดีเหรอเนี่ยกู balance ไม่ดีเหรอหรือยังไง
อ่ะดีเหมือนกันดีเหมือนกัน
เขาออกลูกน้อยใจแล้ว
หมายถึงต้องเลือกไงหมายถึงต้องเลือกเออ
อ๋อต้องเลือกต้องเลือกโอเคได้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 
อ่า
ก็แบบเห็นพี่ฟอสแบบแบ่งเวลาออกกำลังกายทำงานแบบเลี้ยงหุ้นอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาก็รู้สึกว่าแบบ
อ่า อ่า
เออเป็นคนจัดเวลาเก่งนะอะไรอย่างงี้
อ่า
ขอบคุณนะครับ
แล้วที่เหลือก็คือ
ฮะ
ที่เหลือไม่มีดีเลย
วุ่นวาย จัดการจัดการ
มี ก็มีบ้าง
เอา
ก็มีบ้าง
คิดถึง
ก็มีบ้าง
คิดถึงน้องคนเดิมมาก
ก็มีบ้าง
เออ
<laughs> มี
อ่ะ
ก็อย่างพี่บุ๊กอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
ๆไม่ไหวอย่าฝืน
<laughs> ไม่ก็รู้สึกว่าแบบเออเป็นพี่แบบน่ารักดีแบบอยู่กับเอาเชื่อว่าทุกคนเวลาอยู่ใกล้พี่ฟุกอะเอ้ย
อืม
พี่บุ๊ค
พี่บุ๊กอะ
เอาละ
จะแบบรู้สึกได้ถึงความแบบ energy ของความมีความสุขของเขามันเป็น energy ที่เขา
อ่า
give out ออกมาให้ทุกคนอยู่แล้ว
อ่า
อย่างพี่
ก็
กูรอฟังอยู่อะ
ตั้งใจมากเลยนะตั้งใจกับความมากเลย
ก็ดีอ่ะไม่เอานะนี่มุกเดิม
แป๊บหนึ่งทำไมเราคิดนานจังเลย
อะไรนะ
เออคิดนานอย่าคิดนานอย่าคิดนาน
โอม มันก็
มันมีเยอะ
น้องยังใหม่น้องยังใหม่ครับ
อ๋อเรื่องมีเยอะเรื่องมีเยอะ
เออ
เรื่องดีๆเยอะเรื่องดีๆเยอะ
บางทีน้องแบบเรียบเรียบ
เอาเรื่องดีๆเยอะ
เรื่องดีๆ
อืม
ลองเรื่องไม่ดีมีไหม
เยอะกว่า
เอาเหรอเอาเรื่องดี
อ่ะเรื่องดีๆใช่ไหมครับ พี่ปุ๊กเนี่ยเป็นคนที่ แบบแคร์คนอื่นตลอดคนรอบตัวอย่างเงี้ยเชื่อว่าทุกคนก็สัมผัสได้เนาะ
อืม
ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวเราไปเล่นเดี๋ยวเขาหาว่าไม่จริง จริงจริงครับจริงจริง
ใช่ใช่ใช่แบบจะแคร์ทุกคนเสมอไม่ว่าจะเป็นพี่ทีมงานหรือว่าแบบ
อืม
เพื่อนรุ่นน้องนักแสดงรุ่นพี่นักแสดงเนี่ยพี่ปุ๊กจะเป็นคนแคร์ความรู้สึกคนอื่นเสมอครับ
ใช่ใช่
อืม
บางทีเห็นพี่เขายกหนักๆเหล็กกันเนี่ยเราก็ช่วยด้วย
จริงเหรอ
ช่วยยกเหรอครับ
ครับ
อ้าว
ครับ
อ่ะ
ครับ
เงียบไปแล้วว่า
ครับไม่เล่นแล้วครับ
เงียบ
เป็นมุกที่โยนแล้วว่า
แอร์ชั้นนี้แอร์ชั้นนี้ดัง
เงียบมาก
โยนหมดเลยครับ
อ่ะกลับมาที่ซีรีส์แล้วที่เหลืออีก8 EP มันจะมีความเข้มข้นประมาณไหนอ่ะอยากให้ spoil ที่เล่าได้ที่ไม่โดนหักเงินอ่ะ
อืม
เงียบ
อ่ะ
ที่ไม่โดนหักเงินด้วยนะ
เออเพราะ spoil ไปโดนหักเงินพี่ไม่โดนด่าแต่เดี๋ยวนิวด่า
เราไม่หารใช่ไหมฮะ
เออ
อ่ะ spoil เก่งๆน่าจะคนนี้แหละ
อาจจะถ้าอย่างพรุ่งนี้อ่ะแฟนเก่ามา
โยนเลย
ครับผม
แล้วต้องมีคนหึง
ครับผม
อ่ะมันเป็นยังไง
มันก็จะทำให้ คือถ้าในดู trailer ก็รู้อยู่แล้วว่าเชเกิดความรู้สึกบางอย่างนะครับซึ่งเราก็ต้องไปดูกันว่าเชเนี่ยจะจัดการตัวเองยังไง
หึงหวง อืม
แล้วบอสเนี่ยพอรู้แล้วว่าเชหึงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอ่ะ
อืม
spoil แบบไม่ spoil ประมาณนี้
อืม
ไม่ได้บ่อยแล้วเลย
อ่ะเขาไป EP 4
อ่ะ
เรา EP ที่เหลือ3คนช่วยขายว่ามันมีอะไรน่าสนใจ
ครับผม อืม
อืม
คือตอนนี้คนเขารู้สึกว่าเรื่องมันเดินไว
มันเดิน
ใช่มันเดินไวเพราะว่า EP
อ่า
แล้วใน
4แล้วมันก็จะกลับมีแฟนเก่ามาแล้ว
part หลังๆเนี่ย
อืม
พี่ทุกคนเขาก็สงสัยว่าเนี่ยเล่าเร็วอย่างนี้แล้ว
อ่า
part หลังเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เออเพราะ3 part แรกนั่งมอเตอร์ไซค์หรือว่าอีก8 part ก็คือเดินช้าๆเอื่อย
อืม
อา
ๆคานกัน่ไป
ผมว่า
part อ่า
อ้าวให้พูดพูดพูด
อืม
part หลังๆเหรอ
อันนี้ไลน์นะอันนี้ไลน์นะ
ไม่ไร
หมายถึงสดนะ
พี่ไม่ลบให้นะ
นั่นจริงเหรอ
เออ
บุ๊ก
ฮึบ
เอ่ยชื่อด้วยนะ
ฮึบบุขอคิดก่อนนะ
อ่ะโอมน่าจะเล่าได้โอมก่อนอ่ะโอมเล่าได้ไหม8
อ่ะ
ครับ
EP ที่เหลือมันจะมีอะไรที่รู้สึกว่าน่าติดตาม
อ๋อก็ดีครับผม
ก็ได้
โอ้คำถามถามว่ามีอะไรน่าติดตามก็ดีคืออะไร ก็ดีคือยังไง
ก็โอ้โห พี่ผมก็ยังเด็กนะเงินไม่มีให้หักไง
เราผิดชอบไม่ไหว
เงินรับผิดชอบไม่ไหวอ่ะ
อ๋อก็กลัวว่ากลัวเรื่องนี้เรื่องเดียวหยุดแล้วเรื่องหน้าไม่มี
ใช่ ใช่
เราผิดชอบไม่ไหวแกล้ง
อ้าวเหรอ
เออ
น้อง
ลองถามข้างๆเขาอยู่มานานเขาเล่นมาหลายเรื่องเขาเปลี่ยนมาหลายคู่เขาต้องได้
อ่า เล่น
จริง
เขาฉลาดในการตอบ
เออเออเออ
เออ
สนุก
ยังไง
คือผมว่าสนุก
ตอนนี้คือไม่มีใครกล้าพูดแล้วนะ
อ่าอันนี้เอาเรื่อง
พอพี่พูดเรื่องหักเงินขึ้นมา
เออผมก็โตแล้วก็ต้องหาเงินเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่กล้าหรอกครับเอาจริงๆว่าแม่ไม่ให้เงินแล้วครับ
เออ
มึงมีชีวิตแล้วนะ
เอา
อ่ะกลับมาเรื่องซีรีส์
เอา
อ่
มา
อาซีรีส์
า
ไม่เหนื่อยแล้ว
ผมว่าเป็นอย่างนี้มากกว่าคือสิ่งทุกคนเห็นว่าแบบมันเดินไวเนี่ยความจริงแล้วผมว่าอาจจะถูกหลอกก็ได้
อ่า
อืม
ผมว่าความรักที่ดีเนี่ยหรือว่าแบบความรักที่100%เนี่ย ต้องมีอุปสรรคและความท้าทายต่างๆกว่าจะเดินไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยผมว่า
อืม
มันคงไม่ได้ง่ายขนาดที่ทุกคนเดากันขนาดนั้น
อ่าถูกต้องครับ
แต่ถามว่าจะเป็นเรื่องอะไรจะฝ่าฟันได้ไหมอะไรเงี้ยผมว่าต้องรอติดตามมากกว่า
โดนแน่นอน
ใช่ครับ
ไม่โดน ชัวร์เนี้ย
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นคำ
โอเค
จริง
นำอยู่หลังหนังสือนิยายอ่ะลองเอาคำนำข้างในมาที่ประมาณ
ใช่
อ่ะ
5 6
ถ้าสมมติโดนหักเงินนะนี่เลยพี่ก่อนเลยช่วยหาเลย
เออ
อ่ะเหลือบุ๊กกับ
หรือบุ๊กกับโอม
โอม จะแบ่งกันยังไงจะเล่ากันยังไง
ว่าไงนะ
อ่าอ่า
ว่ามันอีก8 EP มันจะมีความที่แบบเข้มข้นยังไง
อ่า
เขาช่วยกันแล้วเราฝั่งเราอ่ะ
ไม่ก็หารรวมนี่ไงสี่
เออ
อ๋อโอเค อ๋อ ก็จะ EP ต่อไปก็จะพูดถึงแบบความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่คู่หลักและอาจจะเป็นเรื่องมิตรภาพระหว่างเพื่อนอะไรกัน
อ๋อ
เอ้ย
แน่
รอไปหนึ่งรอไปหนึ่งอ่ะ
อ่าบอกได้แล้วอ่า
มึงเป็นอะไรยืนตบมือ
ในเรื่องนะครับผม EP หลังๆเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวด้วยนะครับ
อ่ะ
<laughs> ใช่ก็เป็นอาจจะเป็นความขัดแย้ง ในครอบครัวที่อาจจะเกิดขึ้นจริงอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
ก็รอติดตามครับ
อืม
ดูคนนั้น
แล้วผมคิดว่าในเรื่องนี้มันสอนเกี่ยวกับเรื่องของ มุมมองความรักเกี่ยวกับเพศเดียวกันหรือว่าอะไรเงี้ยที่แบบเราสามารถเห็นได้จากในเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับเกี่ยว
อืม
เอาเป็นว่าไม่บอกแล้วกัน
กับ เออบอก
ไม่บอกแล้วกันแต่ว่า
อืม
ที่ทุกคนเห็นว่าช่วงแรกมันเดินเร็วอะช่วงหลังๆมันอาจจะแบบ
อืม
เดินช้าก็ได้เออ
ยัง อาจจะค่อยๆเดินแบบว่าอาจจะต้องเรียนรู้ตัวละคร
อืม
ใช่ครับ
ระหว่างกันและกันมากขึ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่ แน่นอนว่าไม่มีทางเป็นทางเรียบตรงสบายแน่นอนครับ
น่าจะเป็นทางดิฟ
ใช่ครับ
จะดิฟ
อืม
ดิฟเลยเหรอ
เออ
ลงจากเชียงใหม่เชียงรายโหดิฟไปเลย2,000 กว่าโค้ง
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
หลุดไปเลยนะหลุดไปเลยเห็นบอกว่าตอนคือใน
เออ
character มีตัวละครที่เราเล่นมีส่วนที่เหมือนคล้ายเราไหม
อ่า
มีเหมือนหรือต่างอ่ะ
เอาจริงผมว่า พวกเราทุกคนเนี่ยมีส่วนคล้ายตัวละครที่เราเล่นกันอยู่แล้วครับใน
อืม
part ใด part หนึ่งของชีวิตซึ่งเราก็หยิบจากประสบการณ์ตรงนั้นมาใช้อะไรเงี้ยครับใช่
อืม แต่มันดูโตมากเลยนะเทพ
ใช่ครับชีวิตจริงผมก็โตอย่างนี้นะ
อืม อืม
แต่ใน
จริงไหมฮะ
ใช่
ครับผม
สะกิดเขามั่งเออ แต่ส่วนของบุ๊กมันต้อง
เด็กลง
เกินกว่าที่เป็นอยู่
อ่าใช่ครับใช่ใช่เราก็หยิบ
อ่า
ใช่มันต้องล้น
เราก็
energy มันต้องเยอะ
ใช่ใช่
ชอบคำว่าเกินกว่าที่เป็นอยู่อ่ะ
ใช่อ่ะ
เออ
อ่า
<laughs> นั่นแหละบุ๊กก็หยิบ part ตัวเองในตอนเด็กๆมาครับใช่ part ที่แบบว่ายังไม่ต้องแบบ
อืม
พะวงเรื่องแบบนู่นนี่นั่นอะไรมากอะครับอยากพูดอะไรก็พูดอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนอายุเท่าไหร่
ฮะ
ที่หยิบมา
4 ขวบประมาณ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็ประมาณมัธยมต้นมัธยมปลายอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคโอเค อ่า
ตอนนี้คือแบบโอ้กู
กู
ปวดหัวมากเลยเนี่ย
นั่งทำอะไรอยู่ จริงๆมันต้องมันเหนื่อยมาเพราะมันต้องใช้ energy ตลอดเวลาสำหรับบุ๊กอ่ะหมายถึงว่ามันจะต้องแบบ
ถามฟอสป่ะว่าฟอสเหนื่อย
ฟอสนิ่งๆในเรื่อง
อ๋อเหรอไม่ใช่ไม่
เออแต่อันเนี้ยเขาต้องแบบว่าอยู่คนเดียวอ่ะทั้งเรื่องอ่ะ
อ่า
อืม
ก็เอาจริงๆก็มีบ้างนะวันที่แบบบางทีเราดาวๆมาจากเรื่องนู้นเรื่องนี้หรือแบบว่าบางทีที่แบบใจเราไม่ได้สงบขนาดนั้นนะครับเราคง
อืมอืม
มึงตั้งใจฟังมากเลยนะ
เออจริงอันนี้ซีเรียสซีเรียส
เออนั่นแหละนั่นแหละก็คือแบบเหมือนแบบใจเราแบบอาจจะแบบเจอนู่นเจอนี่มาครับผมแล้วเราต้องมาแสดงออกแบบเป็นเชที่แบบ
อืม
alert ฉากที่มันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็อาจจะเหนื่อยตรงนั้นนะครับเราก็ต้องไปเคลียร์รีบเคลียร์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่เก่งมากนะผมยอมรับบุ๊กเลยว่าทีแรกเหมือนมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ เล่น comedy อ่ะแบบเขาเรียกว่าตัวละครนี้มันค่อนข้างเปิดมากๆมันก็บ่นให้ผมฟังให้ฟอสฟังอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเครียด
อืม
อืม
แต่แบบสุดท้ายแล้วมันก็ทำได้ดีแล้วก็ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเก่งมากๆเลยในความพยายามของมัน
จริง
อืม
ครับ
จริงครับจริงครับ
ขยายความก็คือเหมือนตอนแรกเวลาบุ๊กเล่นนะมันจะมีกำแพงอะไรอย่างเงี้ยจะ
ใช่ใช่
เออ
มีกำแพงก็แบบมันมีคนอย่างนั้นด้วยเหรอวะพี่อะไรอย่างเงี้ยมันมีอย่างนั้นด้วยเหรอวะ
อืม
เหมือนจะเล่นแล้วก็หยุดเพราะไม่กล้าอะไรจะไปสุดก็ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ย อ่ะ จะไม่กล้าแบบออกจากกรอบอะไรเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอตอนหลังเหมือนโอเค
ใช่
มันเหมือนไม่ละลายพฤติกรรมแล้วช่างแม่งกับทุกอย่างแล้วเราแค่โฟกัสงานอย่างเงี้ยคือถ้าสมมุติว่าเราคิดเอาเองว่ามันยังไม่ได้งั้นมัน
อืม อ่า ใช่
อืม
ก็ไม่ใช่ไงมันต้อง
อืม
ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ผู้กำกับแค่นั้นเองว่าเขาจะเป็นคนบอกเราเองว่าอันเนี้ยพอดีอันเนี้ยน้อยไปอันเนี้ยมากไปก็ทำตามเขาก็พอครับแค่เชื่อใจตัวละครก็โอเคแล้วครับ
อืม
ซึ่งในตอนนั้นมันต้องบอกตัวเองไงอะบุ๊
อืม
ว่าแบบเฮ้ย
หมายถึงยังไงนะครับ
ในตอนนั้นคือต้องบอกตัวเองยังไงให้มันพังกำแพงเนี้ยออกไปให้
เราต้องบอกตัวเองว่า
อ่า
ได้อะเออ
ให้ตอบให้ไหม
ไม่ไม่
เฮ้ย
คือจริงๆแล้วอ่ะบุ๊กมีจุดที่แบบเหมื
อืมอืม
อน จุดทำลายกำแพงทุกอย่างมาคือบุ๊กอ่ะโทรไปหาครูสอนการแสดงอะครับ
อืมอืม อืม
ใช่แล้วครูเขาก็บอกว่า บุ๊กมึงอะคิดมาก
อืม
คิดมากเกินไปแบบว่า
อืม อืม
อยากทำอะไรก็ทำเลยแล้วก็ลองหาจุดเชื่อมโยง
อืม
อืม
กับตัวละครที่แบบที่เป็นเราอะ
อืม
เราก็ไปนั่งนึกเออ
อืม
สมัยก่อนเด็กๆเราก็ไม่ได้คิดมากเราไม่ต้องมานั่งระวังคำพูดมากมายไม่ต้องแคร์การกระทำอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เราก็เลยดึงตรงนั้นน่ะมาเป็นตัวเชครับ
อืม
ครับผม
ตั้งแต่วันนั้นแล้วพอเราได้ลองได้ทำ พอมันเฮ้ยออกมาแล้วมันคนชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผู้กำกับชอบอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีกำลังใจแล้วเราก็ ค่อยๆทำลายกำแพงนั้นออกไป
อืมอืมอืม
อืมแต่
พอทำแล้วคือเหมือนแบบว่าเหมือนมัน
อะไร
เออ
get
เออมัน get เออใช่มัน get
เออเหมือนมัน
จะ add on ให้อะไรแต่ผมว่าพี่บุ๊กอะทำได้ประสบความสำเร็จในแบบ
ว่าไงวะ
character เชมากเลยนะเพราะว่า
เออเออ
เหมือนทุกครั้งที่เข้า scene อะไรเงี้ยพี่บุ๊กจะสลัดความเป็นพี่บุ๊กออกไปให้หมดเลยเหลือแต่ความเป็นเช
อืม
อืม
จริงๆครับผมอันนี้ confirm
แต่โซ่ก็เก่งนะครับผมว่าโอมก็เก่งนะสลัดคอมเมนโซ่ไปหมด
อ๋อใส่ความเป็นองค์เข้าไป
พูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่น
อ๋อแรกๆก็เป็นโซ่ไปมาก็เป็น
แต่จริงๆตัวโอมกับตัวโซ่คล้ายๆกันนะสำหรับบุ๊กมองอะ
อืม
คล้ายกันในเรื่องอะไร
ความ
ในที่เราเห็น
ความอย่างเงี้ยตะมูตะมีแต่ว่าตัวโซ่มันอาจจะไม่ได้ขี้เถียงแบบเนี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้แบบ
อาจจะไม่ได้กากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้กากกันแบบเนี้ยเออใช่
จริงๆถ้าย้อนกลับไปดูต้นไลฟ์อะชมเขาเยอะไปมากเลยนะ
เออ
อะไรนะ
แต่พอจะจบไลฟ์เนี่ยคือแบบ
ฉีดยา
ผมพูดเล่นผมว่าเขาเก่ง
เออ
พูดเล่นประโยคไหน
คือถ้า เขาไม่เก่งจริงเนี่ยผมจะไม่กล้าแซวเล่นอย่างนี้
อ่
เอ
อ่
า
อ๋
อ
า
อเราเจอกันในชั้นศาล
<laughs>
เนี่ยเห็นไหมกากันมากอะไรกากันมาก
ทำไมต้องเจอกันในชั้นศาล
สู้ไม่ได้เอาสารเขาเอากฎหมายเขาสู้
มาเถอะ
เอออ่ะสุดท้ายเราให้ฝากอีก8 EP
อ่า
เยอะอยู่นะ
ผมว่า9แล้วกันครับพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
อ่ะ
ครับ9ดีกว่า
ฝาก
ครับผมก็ฝากซีรีส์ชอกะเชคู่กัน A Boss and a Babe ด้วยนะครับ 9 EP ที่เหลือเนี่ยผมรับรองเลยว่าสนุกแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าคุณเนี่ยครับดูไม่ครบเนี่ยมันก็จะขาดตอน เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยอยู่กับพวกเราตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับ พวกเราขออ้อนวอนนะครับ
เดี๋ยวนะไม่ใช่สไตล์ฟอนเลยอะที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยคือถ้าบุ๊กพูดอะเมื่อกี้นะเชื่อแล้วนะ
เออ
ใช่ครับก็ อยากเอาจริงอ่ะผมมาอยากมากเลยนะครับ Final EP ก็คืออยากไปดูในโรงกับทุกคนนะครับผมก็
อืม
อืม
อยากให้ฝากทุกคนติดตามกันเยอะนะครับ รับรองว่าสนุก feel good โรแมนติกดีครับผมฝากด้วยครับ
ครบทุกรสแน่นอนครับ
ใช่ครับ อ่ะฝากหน่อยนะผม
อืมฝากครับผมก็ฝากดูซีรีส์ชอกับเชคู่กันด้วยนะครับ A Boss and a Babe
ครับ
เลยแค่9 EP นะครับ ก็ดูดูไปนะฮะ
ดูไปไม่ได้ไม่ได้
ติดตามดู ติดตามดู
ไม่ติดตามดูทุกคืนวันศุกร์นะครับผมอยากให้ทุกคนมีความสุขทุกวันศุกร์ตอนกลางคืนนะครับนอนหลับฝันดีครับผม
เวลากี่โมงเวลากี่โมง
เวลา สองทุ่มครึ่งครับผมแล้วรับชมร้อนอย่าง
ย้อนหลัง
ไม่น้องพูดผิดไม่ได้เหรอไม่
เอาใหม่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  cut cut
หนึ่งสองสาม
action
ย้อนหลัง
รับชมย้อนหลังได้ช่องทางวิวนะครับ สี่ทุ่มครึ่งครับผมฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับผมแล้ว
เออ
ครับขอบคุณครับ
ก็อย่าเพิ่งครับ
เอา เอาอ่ะ
แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะครับ A Boss and a Babe ทุก
เออ
EP เลยครับผมเช่นพรุ่งนี้ EP 4 ก็ A Boss and a Babe EP 4 นะครับผมทั้งในทุกโซเชียลเลย
EP 4
Twitter IG Facebook แล้วก็ TikTok แล้วก็หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มเลย ยังไงก็ขอความกรุณาทุกคนนะครับ ลองมาช่วยกันเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทั้งคุณบอส แล้วก็ไอแหลม แล้วก็พวกเราทั้งหมดทุกตัวละครในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ผมรับรองเลยว่าคนดูจะไม่ผิดหวัง มันจะมีความสุขในทุกวันศุกร์
ยาวแล้ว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 
ฝากด้วยนะครับ ผมฝากจริงๆครับ
ครับผมแล้วก็ดูได้ทาง GMM 25 เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ดูสดพร้อมกันนะครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เหลือบุ๊กป่ะ บุ๊ก
บุ๊คครับพี่บุ๊ค
ครับ ครับผมฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับพวกเราตั้งใจกันมากๆนะครับทุกตัวละครนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตาม story ของแต่ละตัวละครด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
เย้
เย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมาก
บ๊าย
ครับ
ครับ
บาย